สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เมื่อกี้แอบเข้าไปฟัง สงสารผู้เสียศูนย์พูดว่ากลัวลุงหลุดเพราะทนายเขาเก่งแต่ตอนนี้น่ะไม่กลัวเพราะมี ไอ้จุดๆๆข้างหลังน่ะพร้อมชน โถน่าสมเพชไอ้จุดๆๆข้างหลังยังเอาตัวไม่รอดเลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าทำไมถึงปักใจว่าลุงเป็นคนทำแม่น้องอ่ะถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันค่ะแรกๆน่ะจะมาเป็นพยานให้ลุงอยู่เลยถัดมานะครับบอกว่าคงเชื่ออย่างที่มีคนบอกกันว่าขนาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองต้องมีหลักฐานชัดแจ้งแน่แค่นั้นเองถัดมานะครับบอกว่ามีทนายเก่งและฝีมือดีด้วย และอีกอย่าง ลุงก็ไม่ได้ทำน้องผลไม้อีกต่างหากถัดมานะครับบอกว่า ระวังจะโดนเทนะคะถัดมานะครับบอกว่า นึกถึงวัน ประกันตัวลุงกลุ่มคนคัดค้านพูดได้คำเดียวใช่ใช่ ขำมากถัดมานะครับบอกว่า ลุงพลไม่ได้หลุดเพราะได้ทนายเก่งอย่างเดียว ลุงหลุดเพราะ ลุงไม่ได้ทำน้องแม่ไม่ต้องห่วงนะแม่นะถัดมานะครับบอกว่าแม่ศูนย์ยังบอกให้เตรียมเงินสดนะ ถ้ามาหมิ่นน่ะทนฟังไม่ไหว มีแต่พลังลบสุดสองตัวนี้ถัดมานะครับบอกว่า อยากให้ตาชอเป็นพยานให้ลุงกระชากหน้ากากใครบางคนจิมจิมถัดมานะครับบอกว่า กลัวลุงหลุด และตำรวจก็ต้องหาคนผิดตัวจริงต่อไปนั่นแหละถัดมานะครับบอกว่า อ้าวถ้าลุงไม่ได้ทำมันก็ให้เขาติดคุกเหรอ มันบ้าไปแล้วใครจะยอมชีวิตทั้งชีวิตถ้าเขาบริสุทธิ์เขาก็ต้อง สู้จนหลุด จะให้มาสังเวยชีวิตลูกตัวเองก็ไม่ใช่นะ ถัดมานะครับบอกว่ากลัวลุงหลุดเพราะลุงไม่ได้ทำไงหลุดมากลัวลุงจัดคืนใช่ไหมความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆเกือบจะร้อยทั้งร้อยของคนที่เกลียดลุงพล มักจะพูดถึงการออกหมายจับครั้งนี้ในทำนองที่ว่าถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจนดิ้นไม่หลุดก็คงไม่กล้าออกหมายจับให้เสียชื่อหรอก ฉะนั้น จึงมั่นใจได้เลยว่าตาพล จะต้องเป็นคนร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ผมก็เลยตอบเขาคนนั้นไปว่า ในอดีตที่ผ่านมามีผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นจำนวนหลายราย ตำรวจเองก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า มีหลักฐานที่ชัดเจนจนผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุด เหมือนที่คุณกำลังมั่นใจ การออกหมายจับลุงพลอยู่นี่แหละ แต่สุดท้ายศาลก็มีคำพิพากษาออกมาว่า ผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นผู้บริสุทธิ์ หลังจากที่ผู้ต้องหาเหล่านั้นต้องติดคุกฟรีไปแล้วหลายปี หรือบางคนถึงขนาดตายคาคุกมาแล้วก็มีฉะนั้น จงอย่าได้นำประเด็นการออกหมายจับมาอ้างอีก ผมก็ตอบเขาไปประมาณนี้ และนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาคนนี้ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่กลับมาตอบคอมเมนต์ที่ค้างคาอยู่ แต่เมื่อไปแล้วก็ขอให้ไปลับ อย่าได้เอาความคิดแบบนี้มาเถียงข้างๆคูๆให้อับอาย ขายหน้าชาวบ้านเขาเปล่าๆ ผ่านมาอีก สองสาม วัน คนที่แล้วเพิ่งจะโดนตอกหน้าหงายไปแมบแมบ แต่คนนี้ท่าทางจะอาการหนักกว่า ลองมาฟังวิสัยทัศน์ของคนที่เกลียดลุงพลกันดูนะครับ คนเกลียดลุงพล พูดว่าเอ็งไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทนายความหลายคนก็คงไม่ออกมาพูดถึงข้อพิรุธของตาพลหรอก หนึ่งในนั้นมีทนายความประสบการณ์ สี่สิบ ปีเลยนะเว้ย ผมส่ายศีรษะนิดหนึ่งก่อนที่จะคอมเมนต์ตอบเขาไปว่า พวกคุณยังไม่ได้เคลียร์ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องที่ตำรวจออกหมายจับผู้บริสุทธิ์ในอดีต ก็เพราะพวกคุณคอมเมนต์แบบไม่มีข้อมูลไง เมื่อเห็นว่าไม่สามารถอธิบายประเด็นก่อนหน้านี้ได้ ก็เลยต้องยกคำพูดของทนายบางคนมาอ้างอีก ก็ขอให้รู้เอาไว้เสียเลยว่าไม่มีทนายคนไหนว่าความชนะไปหมดทุกคดี ทนายบางคนแพ้คดีมากกว่าชนะซะอีก ทนายที่พูดว่าลุงพลมีข้อพิรุธอย่างนั้นอย่างนี้ ในอดีตก็เคยว่าความแพ้หมดรูปมาแล้วทั้งนั้น ถ้าทนายพูดอะไรแล้วจะต้องถูกต้องไปเสียทุกเรื่อง ต่อไปก็คงไม่จำเป็นต้องมีศาลสถิตยุติธรรม ให้ทนายประสบการณ์ สี่สิบ ปีออกมาพูดชี้ถูกชี้ผิดไปได้เลย และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมนี่แหละจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ประเทศอะไรก็ได้ ที่ไม่มีคน ไม่มีสมอง มีแต่แกรบ เหมือนกับคุณทางที่ดีนะ ผมว่าน่ะคุณช่วยไปบอกให้ทนายประสบการณ์ สี่สิบ ปีของพวกคุณให้เพลาๆการเสพข้อมูลจากช่องข่าวบางช่องลงซะมั่งนะ แล้วก็ให้รีบไปหาคดีอะไรก็ได้มาทำซะ อย่าพยายามปล่อยให้สมองว่าง จนโดนพวกสัมภเวสีเข้าไปวางไข่ ทั้งที่ดีน่ะ อย่าพยายามเข้ามาสร้างความสับสนให้ผู้คนเพื่อหวังจะหันสปอตไลท์เข้ามาหาตัวเองจะดีกว่า อันที่จริงก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้เห็นการโชว์วิสัยทัศน์ของฝ่ายที่เกลียดลุงพล จะว่าขำก็ขำ จะว่าเวทนาก็เวทนา แต่ก็ขอให้ผู้อ่านพยายามคิดไปในแง่ที่ดีว่าได้อ่านเรื่องขำขันแก้เครียดไปวันๆก็แล้วกันนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนะวรกมล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ ทุกวันนี้ผมได้รับพลังงานด้านบวกจากทุกๆท่าน ที่อวยพรให้ผมด้วยความรักและจริงใจ แล้วยังจะเอาอะไรอีกล่ะครับ ท่าน แค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับทนายภูธร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทนายภูธรอีกเสียงนะคะ ท่านทำดีที่สุดในทุกสิ่งแล้วค่ะ สู้ๆต่อไปเพื่อความจริงและความถูกต้องนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้เสมอค่ะ ทนายคนเก่ง ถัดมานะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้ทนายอีคิวผู้รักความยุติธรรมจากต่างแดน มิวนิกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ขอส่งกำลังใจให้ทนายภูธร ขอให้เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ฟันฝ่าปัญหาต่างๆได้สำเร็จและตั้งมั่นในคุณธรรม พร้อมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา สาธุค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ท่านทนายและครอบครัวนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ถึงจะอยู่ไกล ขอส่งใจให้ท่านทนายมีพลังใจ พลังกาย มากเท่ามากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ท่านทนายนะคะ คำว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานยังใช้ได้เสมอค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าทนายสุดยอดค่ะ คนแบบนี้มีปัญหา มีปมในใจตัวเองจึงพูดให้คนอื่นดูไม่ดี ถัดมานะครับบอกว่า ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทนายนะคะ สู้ๆค่ะ เชื่อมั่นว่าคนดีต้องชนะคนชั่วค่ะ เรียกความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้นะคะ คุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุด คุณทนายได้จากครอบครัวอันดับแรก ส่วนพวกเราทุกคนก็ได้ตามมาให้กำลังใจ ขอเป็นอันดับที่สองก็แล้วกันนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ส่งกำลังใจให้ค่ะคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดังสายลม พัดมาห่วงใย แฮชแท็ก สู้ๆค่ะท่านทนาย